สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดี FC ช่องหมอลำเก๋นะคะมื้อนี้นะคะกะบรรยากาศ ฝนบ่ตกค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราได้มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ มุมหน้าบ้านของเรานะคะ บางคนก็สิว่า เห็นเก๋โพสต์จังซั่นจังซี่ก็ขอบคุณที่พี่น้องเป็นห่วงนะคะบ่ต้องเป็นห่วงเก๋นะคะ เก๋สบายดีนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วง ตอนนี้ก็ ทายาพี่น้อง ตาก็เริ่มเข้าที่คงที่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ทายา เขาเอิ้นอิหยังก่อ ลบรอยแผลเป็นนะคะ ตอนนี้ผู้ลางคนก็สิว่าเฮ้ยเฮ็ดหน้ามาแล้วก็ขี้ร้ายแท้ <laughs> คนเฮามักบ่คือกันนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณนะคะ ที่เขามาติชมนะคะ เพราะว่าปกตินี่ตามันก็จะลงประมาณเดือนหนึ่งหรือ2เดือนหรือเดือนกว่าๆนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ทันได้ฮอดเดือนอยู่นะคะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เพราะว่าเก๋เป็นคนหนังตาตกค่ะพี่น้องเนี่ยนี่หนังตาตกนะคะ นี่คือหนังตาตกนะคะ พี่น้องก็สิว่าอันเสียดายหน้าเก่า หน้าเก่าก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ เพราะว่า ด้วยที่ว่าเฮาหากินนำหน้าตาเนาะค่ะเนาะก็คือว่าล่ะ เพราะว่า เวลาเฮาแต่งหน้านี่ตามันจะตกข้างหนึ่งค่ะแล้วซึ่งที่เฮาติดขนตา แล้ว มันจะเฮ็ดให้ขนตามาจิ้มหัวจิ้มหางแล้วมันก็จะเจ็บแล้วก็น้ำตาเฮาสิไหลออกมาตลอดเลยค่ะ อันนี้คือรีวิวหน้านะคะ รีวิวหน้าคือได้ประมาณ อาจจะเกือบเดือนแล้วนะคะ ปกติเพิ่นก็ให้เดือนหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องคะ ปกติก็จะเป็นเดือนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้หน้าของเฮายุบลงนะคะ อันนี้คือมื้อนี้ หลายคนนะคะมาคอมเมนต์เก๋นะคะ ว่าเห็นกินแต่เหล้าพะนะ <laughs> เก๋กินข้าวอยู่เด้อพี่น้องค่ะกินข้าวอยู่แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็บ่อยากอัพเนาะค่ะ คือ ในมุมมองของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะก็อยากให้พี่น้องได้รับรู้ในเหตุผลของเก๋นะคะ คือ ทำไปเลยสิ่งไหนที่เรามีความสุขนะคะ สิ่งไหนที่เรามีความสุขนะคะอย่าไปจมปักค่ะพี่น้องคะ เอา นุ้ย สบายสบาย หลายเรื่องหลายอย่างหลายเรื่องราวนะคะ พี่น้องโปรดติดตามนะคะบ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดให้เฮาทะเลาะกันนะคะ คนไหนไม่ชอบใคร หรือว่าพี่น้องบ่มัก ก็บ่ต้องไปคอมเมนต์หรือว่าพาดพิงถึงช่องนั้นช่องนี้นะคะ มักผู้ใดให้เบิ่งช่องนั้นค่ะ อย่าไปพาดพิงกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและก็ติดตาม นะคะบ่แม่นว่าพี่น้องสิ ไปเว้า ไปส่อเพิ่นจั่งซี้มันบ่แม่นค่ะ มันไม่ใช่นิสัยนะคะ ไม่ใช่นิสัย เอาใหม่ปรับใหม่นะคะ ทุกคนทำตัวใหม่นะคะ เป็น FC ที่ดีไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวนะคะ ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจและก็ติดตามนะคะ โอ้ยแม่งมีนะคะเมื่อกี้ก็ มี รถเข้ามานะคะก็เลยต้องไปเปิดประตูบ้านให้เพิ่นค่ะตอนนี้เพื่อนสาวกำลังไปตลาดค่ะพี่น้อง คือตอนนี้เราไว้พักอาศัยกับเพื่อนนะคะไม่ใช่ผู้ชายนะคะขอบคุณพี่น้องที่ ให้ความสนใจนะคะที่ว่าเก๋มาอยู่กับผู้ชายนะคะว่าบางคนก็ว่าเก๋หนีมาอยู่นำชู้ เก๋จะบอกตรงนี้เลยค่ะว่าเก๋บ่ได้หนีมากับผู้ชายนะคะเก๋มาอยู่กับเพื่อนนะคะมาทำหน้านะคะมาเฮ็ดหน้าแล้วก็มาอาศัยหมู่อยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้คือ หน้าตาเฮาหมอก็บอกว่าให้อยู่ภายใน1เดือนถ้ามันมีอะไรผิดปกติหมอก็จะรับผิดชอบให้นะคะคืออันนี้เฮาก็ถามหมออยู่นะคะ เพราะว่าคางนะคะคางกะเฮ็ดมานะคะคุณหมอบอกว่าต้องเป็นการนวดอีกนะคะ เดี๋ยวก็นวดให้มันอันนี้คือว่าท่านนี่ลงโตนะคะพี่น้อง คางผู้ละคนอาจจะว่าเบี้ยวนะ เพิ่นว่าบ่ทันได้ลงนะคะมันทันได้ยุบทางนี้ก็บ่ทันได้ยุบนะคะหน้า โดยเฉพาะหน้านะคะมันทันได้ยุบนะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มมาทำสวยอยู่นะคะก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ คอมเมนต์มาให้อ่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วผู้ใดที่ว่าเลิกติดตามแล้วก็บ่เป็นหยังนะคะที่ ก็ขอบคุณที่เคยเข้ามาติดตามเก๋นะคะ บ่เป็นหยังค่ะ ก็ขอบคุณก็ดีใจคือเก่า ผู้ใดติดตาม เก๋จะรู้ดอกค่ะว่าความเป็นมาหรือว่าชีวิตเก๋เป็นจั่งใดนะคะก็บ่อยากไปเว้าหรือพาดพิงถึงไผทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะ มักผู้ใด ชอบผู้ใดให้ไปเบิ่งช่องผู้นั้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่ต้องไปพาดพิงถึงไผค่ะทุกคนดีหมดนะคะทุกคนดีหมดไม่ต้องเอาความอันนี้ของใครมาพูดเลยนะคะคือ มันเป็น อีหยังล่ะเขาว่าเป็น เรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องภายในนะคะกับพี่น้องก็บ่ต้องอยากรู้นำสุคนสุคำปานนั้นนะคะเพราะว่าอีหยังมันเป็นเรื่องส่วนตัว ก็พยายามเว้าล่ะค่ะพยายามเว้าหลายเทื่อแล้วว่าบ่อยากตอบโต้บ่อยากอีหยังนะคะก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา มันบ่แม่นดาราช่องพ่อต้องมาบ่แม่นดารา หนังใหญ่ต้องมาแถลงข่าวว่าเลิกกับคนนู้น แล้วก็ อิหยังก็หย่าทะเบียนสมรสกับคนนี้แล้วไปอยู่กับคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่ค่ะคือเก๋ก็เป็นคนธรรมดาคือกันกับพี่น้องนะคะ ก็ พี่น้องก็ให้ เคารพในการตัดสินใจของเก๋นะคะคืออีหยังเป็นหยังพี่น้องก็คงจะรู้อยู่ดอกบ่ต้องมาอธิบายให้พี่น้องฟังดอกเนาะ แล้วก็บ่อยากพาดพิงอีหยังทั้งสิ้นนะคะคือการที่เราเดินออกมาไม่ใช่ว่าผิดหรือว่าทะเลาะกันนะคะคือบางครั้งเฮาก็ อยากมีความเป็นส่วนตัวของเฮานะคะพี่น้องคะอยากให้พี่น้องคิดถึงในจุดนี้นำ นะคะ ผู้ดีก็ดี ผู้คอมเมนต์มาสร้างภาพก็มีจั่งซี้ก็มีนะคะ หรือว่ามาสร้างประเด็นให้ผิดกันก็มีจั่งซี้นะคะ คือพวกเฮาบ่มีการผิดกันอิหยังทั้งสิ้นค่ะพี่น้อง ไม่มีการทะเลาะหรือว่าอะไรกันทั้งสิ้นนะคะ คือต้องการอยากให้พี่น้องเข้าใจในจุดนี้นะคะ แล้วคนที่ว่าคอมเมนต์มาว่าเก๋กินแต่เหล้านี่ บ่คือบ่กินข้าวแน่นี่ <laughs> เก๋กินอยู่ค่ะ บ่มีผู้ใดปล่อยเจ้าของอดตายดอกค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดปล่อยเจ้าของอดตายนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องดิ้นรนชีวิตค่ะ เพราะว่ามีภารกิจหมดซุผู้ซุคน มีพ่อมีแม่ มีครอบครัวต้องดูแลนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาตัวเองตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ ทุกคนมีภาระมีหนี้สินทั้งหมด ถ้าเราไม่มีหนี้เราก็ไม่มีของ บ้านคือกันค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เป็นหนี้ เฮาก็บ่มี รถคือกันนะคะ ถ้าเราไม่เซ็นหรือว่าเราไม่ซื้อ เราไม่ผ่อน เราก็ไม่ได้ เราต้องดิ้นรนนะคะ ให้พี่น้องคิดถึงในจุดนี้นำนะคะ บ่แม่นว่าคิดอยากส่อ ส่อแล้วแล้วเฮาบ่ตอบน่ะ อันนี้คือศูนย์อยู่เด้ ศูนย์ บ่อยากออกมาตอบโต้ คือศูนย์ว่า อย่าส่อข้อยหลาย อย่าส่อข้อยหลาย มันเป็นเรื่องครอบครัวของข้อย อย่าส่อ หมู่เจ้ามีหน้าที่เบิ่ง ข้อยก็มีหน้าที่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ละมื้อข้อยต้องไปสร้างคอนเทนต์ให้เจ้าเบิ่งว่าข้อยเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อน่ะ บ่แม่นว่ามาส่อว่า เลิกกับหนุ่มเอสแล้วบ่ ลงจากสาวน้อยแล้วบ่ หมู่เจ้าคือบ่เบิ่ง หมู่เจ้าคือส่อแท้ ข้อยเลิกกับเพิ่นแล้ว ข้อยลงจากสาวน้อยแล้ว หมู่เจ้าเข้าใจบ่ ตอบตรงประเด็นไปบัดนี้ ส่ำนี้ล่ะ อย่าสิส่อข้อยหลาย ข้อยก็มีหน้าที่ทำมาหากินคือกัน ข้อยก็มีพ่อมีแม่ ข้อยก็ต้องเลี้ยงคือกัน ภาระหนี้สินข้อยก็ต้องหา บ่แม่นว่าสิมาให้คนหาเลี้ยง ข้อยก็มีสองมือสองขาคือกัน ข้อยบ่แม่นคนพิการ พอสิได้ไปหาขอคนกิน แล้วก็ต้นทุนข้อยก็บ่ได้ หลายคนเว้าคำนี้ขึ้นมาว่าต้นทุน สาวเก๋เว้าคำนี้แต่โดนแล้วว่าต้นทุนเจ้าของบ่คือหมู่ ก็ต้นทุนข้อยบ่คือหมู่ ข้อยจั่งได้ดิ้นรน ข้อยบ่เคยว่าข้อยสิคิดไปเอาของคน ข้อยหาด้วยลำแข้งข้อย ข้อยภูมิใจ ข้อยภูมิใจ ถึงข้อยได้เงิน 20 บาทอยู่หน้าฮ้าน ข้อยก็ภูมิใจ เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้อยภูมิใจในว่า อย่างน้อยก็มีคนฮัก อย่างน้อยก็มีคนติดตามผลงานนะคะ ให้พี่น้องติดตามในผลงานจ้ะพี่น้องค่ะ อย่ามาสร้างประเด็นให้ผิดกันเลยนะคะ ก็เป็นพี่น้องกันคือเก่านะคะ ถึงเป็นพี่น้องกันคือเก่า บ่อยากให้ผิดพลาดกันนะคะ ก็อยากให้พี่น้องฮักกัน ฮักไผ อยากเบิ่งไผ ให้ไปเบิ่งช่องนั้นนะคะ อย่าไปพาดพิงถึงกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจในคลิปนี้ เดี๋ยวเก๋จะพาพี่น้องไปเฮ็ดคอนเทนต์แต่ละมื้อแต่ละมื้อให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าชีวิตเก๋ประจำวันเฮ็ดอิหยังแหน่หรือว่าเก๋ไปพ้ออิหยังแหน่กับหมู่กับพวกนะคะก็ขอบบุญขอบคุณหมู่พวกเพื่อนฝูงที่บ่ถิ่มกันในยามลำบากนะคะก็ เบิ่งกันในยามนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะสิ่งตอนเฮาทรมานตอนเฮาลำบากจั่งซี้ล่ะผู้ใดจริงใจกับเฮาแหน่นะคะ ให้ฝากไว้ให้คิด ถึงบ่คิดก็สิฝากคือว่าล่ะนะ ขอบคุณสุขุสุขคนค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะคะ ผู้ใดคิดที่ว่าจะบ่ติดตามก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะเพราะว่ามุกเจ้าอยากรู้เรื่องของข่อย <laughs> บ๊ายบาย